เวลาอัลตราซาวด์แล้วเจอว่ามันเป็นขุยๆอะไรเนี่ยอยู่ในมดลูกน้องมีปัญหาเรื่องปากแหว่งเพดานโหว่ไหมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอัลตราซาวด์17 สัปดาห์ 5 วันแล้
เย้เบบี้เบลล่านะคะ
วนี่
ลูกสาวคนที่สอง
เกือบจะถึงครึ่งทางแล้วนะ
จริง
ครึ่งทางคือ 20 week นะอันนี้อีก 2 อาทิตย์ก็ถึงครึ่งทางแล้วนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกเราเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ไปดูในคลิปกันแล้วกันนะครับ
ใช่ เห็นชัดมาก
ชัดมากชัดมาก โอ้แต่คุณแม่ยังไม่รู้สึกว่าเขาดิ้นนะ
ก็ที่แล้วหมอบอกว่าท้องฉันหนา
ไม่จริง
ฉันอ้วนเหรอ
ท้องไม่ได้หนาแต่ไขมันเยอะ แฮ่ จะเห็นว่าช่วงอายุครรภ์ประมาณนี้ทุกอย่างเนี่ยเริ่มชัด นะ
เริ่มเต็มเนาะ
ใช่คือทุกอย่างเริ่มชัดเลยไม่ว่าจะเป็น หัวเนาะหรือแม้กระทั่งปากเนี่ยเราสามารถที่จะประเมินได้แล้วว่าน้องมีปัญหาเรื่องปากแหว่งเพดานโหว่ไหมนะหรือแม้กระทั่งแขนทั้งสองข้างนะครับแล้วก็มือนะเนี่ยมืออยู่ที่อยู่ด้านบนนะครับ
อันนี้เริ่มขยับเหรอ
ใช่เขาขยับคือเด็กเนี่ยเขาจะขยับตลอดเวลานะครับนิดๆหน่อยๆก็จะขยับแต่ว่า timing ระยะเวลาที่เด็กเขาจะขยับเทียบกับการนอนเนี่ยจะอยู่ที่ 20 นาทีกับ 40 นาทีใน 1 ชั่วโมงจะขยับอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
20 นาทีแล้วก็จะนอนสัก 40 นาทีแต่ว่าเขาจะไม่ได้นอนยาวนะบางทีอาจจะนอน 5 นาทีขยับ 2 นาทีนอนอีก 5 นาทีขยับ 2 นาทีจะเป็นอารมณ์แบบนั้นเวลาอัลตราซาวด์แล้วเจอว่ามันเป็นขุยๆอะไรเนี่ยอยู่ในมดลูกเห็นไหม
เออคืออะไรอ่ะ
อยู่ใน มดลูก ขุยๆเหล่านี้ ส่วนหนึ่งนะเกิดจากแบบเวลาเด็กเขาถ่ายอึ
อ๋อ
มันก็จะเป็นขุยอึเด็กอะไรแบบนั้นใช่
อ๋อเหรอ
ผมค้างภาพนี้ไว้เพราะอะไรเพราะมันเห็นชัด
แฮมเบอร์เกอร์
ใช่เพราะมันเห็นชัด
ผู้หญิงใช่ค่ะคุณเวียเก่งมากคุณแม่เก่งมาก
นี่ ตรงนี้นะ ที่ผมค้างภาพนี้ไว้คืออยากให้ดูตรงนี้นะครับในกรณีที่คุณแม่ไปซาวแล้วบอกว่าเป็นน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับถ้าในกรณีที่เป็นผู้หญิงเนี่ยต้องเห็นแบบนี้ ก็คือเป็นกลีบๆนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะซ้ายกับขวานะกลีบอันนี้ก็คือแคมซ้ายแคมขวานั่นเองนะครับ
ใช่
นี่ก็เสียงหัวใจนะครับอัตราการเต้นของหัวใจก็ดูตรงนี้นะ
161
161 ครั้งต่อนาทีนะครับก็เป็นอัตราการเต้นปกติที่ดีเลยทีเดียวแล้วก็สม่ำเสมอ